สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง F Auto Garage วันนี้เรามีรีวิวสุดพิเศษที่แฟนๆ รถ SUV ต้องห้ามพลาดกับรถอเนกประสงค์รุ่นยอดนิยมจากค่ายโตโยต้าที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานประหยัดและเทคโนโลยีล้ำสมัยรุ่นนี้ถือเป็นการกลับมาอีกครั้งในเวอร์ชันที่สมบูรณ์แบบที่สุดของซีรีส์กับ Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการออกแบบใหม่หมดทั้งภายนอก ภายในรวมถึงสมรรถนะที่ยกระดับไปอีกขั้น บอกเลยว่า SUV รุ่นนี้ไม่ใช่แค่สวยแต่ฉลาดและขับสนุกยิ่งกว่าเดิมครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับแนวคิดการออกแบบ Urban Rugged ดี เอ็น เอ ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งแบบ SUV เข้ากับความหรูหราทันสมัยในเมืองได้อย่างลงตัว ตัวรถภายนอกดูกระทัดรัดกว่าเดิมเล็กน้อย แต่กลับให้ความรู้สึกบึกบึนและพรีเมียมมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ลายรังผึ้งที่โดดเด่นกว่าเดิม ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมรมดำรับกับโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่ตรงกลาง ไฟหน้าเลดแบบใหม่ดีไซน์เฉียบพร้อม Daytime Running Light แบบ signature ที่ให้แสงสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน กันชนหน้าออกแบบให้มีช่องระบายอากาศขนาดใหญ่ เพิ่มความดุดันและช่วยในการรีดลมขณะขับขี่ ฝากระโปรงหน้ามีเส้นนูนคมชัดไล่จากโลโก้ไปถึงกระจกหน้าอย่างลงตัว ด้านข้างตัวรถโดดเด่นด้วยเส้นข้างที่ยกสูงและขอบซุ้มล้อสีดำด้าน เพิ่มความรู้สึกบึกบึนแบบรถออฟโรดแท้ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเก้า นิ้วลาย two-tone เพิ่มความหรูและแข็งแรง ด้านหลังของ Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตและทันสมัยมากขึ้น ไฟท้ายเลดแบบ สาม มิติดีไซน์คล้าย Lexus เอ็น เอ็กซ์ ให้ความรู้สึกพรีเมียมขึ้นอีกระดับ เสริมด้วยสปอยเลอร์หลังคาแบบสั้นและ diffuser สีดำเงา เพิ่มความสปอร์ตในทุกมุมมอง เสาอากาศแบบครีบฉลาม และหลังคา two-tone ปิดท้ายความล้ำของดีไซน์ โดยรวมแล้ว Toyota RAV สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ดูลงตัวและสมบูรณ์แบบมากทั้งความหรูความแข็งแกร่งและความล้ำสมัยถือเป็นการยกระดับดีไซน์ของ RAV สี่ ให้ไปอยู่ในระดับเดียวกับ SUV จากยุโรปได้เลยครับ มาต่อกันที่ห้องโดยสารภายในซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นจุดที่โตโยต้าตั้งใจพัฒนาให้เหนือชั้นกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมา ภายในของ RAV สี่ สองพันยี่สิบหก ใช้แนวคิด Smart Comfort Cabin ที่เน้นทั้งความสะดวกสบาย ความหรูหราและเทคโนโลยีที่ใช้งานง่าย เมื่อเปิดประตูเข้ามาความรู้สึกแรกคือหรูเหมือน Lexus ครับแผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ทั้งหมด ใช้วัสดุหนังสังเคราะห์และ soft touch รอบด้านเพิ่มเส้นตกแต่งด้วยลายโลหะและไฟ ambient light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามโหมดการขับขี่ พวงมาลัยดีไซน์ใหม่แบบ สาม ก้านหุ้มหนังแท้พร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันครบครัน และ paddle shift สำหรับคนที่ชอบขับแบบสปอร์ตหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงผลชัดเจน และสามารถปรับธีมได้ตามโหมดขับขี่ จอกลางขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้วแบบ Floating Display รองรับระบบ Toyota Smart Connect รุ่นใหม่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย สามารถควบคุมทั้งแอร์ระบบเสียงและนำทางได้เพียงพูดคำสั่ง เบาะนั่งคู่หน้าหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้ แปด ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่น เบาะหลังสามารถปรับเอนได้และพับแบบ หกสิบต่อ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของระบบแอร์แยกโซนหน้าหลังพร้อมช่องชาร์จ ยู เอส บี-C ทุกที่นั่ง อีกหนึ่งจุดที่น่าประทับใจคือระบบเสียงจาก เจ บี แอล Premium Sound System พร้อมลำโพง เก้า จุดให้เสียงคมชัดและทรงพลังเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ ระบบปรับอากาศแบบ Nano X กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และเชื้อโรคในอากาศเพิ่มความสดชื่นทุกการเดินทาง พื้นที่โดยสารภายในถือว่ากว้างมากสำหรับ SUV ขนาดกลางแบบนี้เบาะหลังมีพื้นที่วางขากว้างและพื้นราบทำให้ผู้โดยสารนั่งสบายแม้ในการเดินทางไกล ด้านท้ายรถมีพื้นที่เก็บของมากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ ลิตร และสามารถขยายได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย ลิตร เมื่อพับเบาะหลังลง พูดถึงสมรรถนะและขุมพลังกันบ้างครับ Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยทั้งเครื่องยนต์เบนซินธรรมดาและระบบไฮบริดใหม่ล่าสุด รุ่นเครื่องยนต์เบนซินใช้เครื่อง สองจุดห้า ลิตร Dynamic Force ให้กำลังสูงสุด สองร้อยหก แรงม้า แรงบิด สองร้อยสี่สิบเก้า นิวตันเมตร ทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Direct Shift แปด S ที่ตอบสนองไวและนุ่มนวลขับเคลื่อนล้อหน้าหรือเลือกขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ก็ได้ แต่รุ่นที่หลายคนสนใจที่สุดคือรุ่นไฮบริด สองจุดห้า ลิตร ที เอช เอส ไอ ไอ Toyota Hybrid System ไอ ไอ ที่ให้กำลังรวมสูงสุดถึง สองร้อยยี่สิบสอง แรงม้าขับเคลื่อนด้วยระบบ อี เอ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถปรับการกระจายแรงบิดระหว่างล้อหน้าและหลังได้อย่างชาญฉลาด ในรุ่นท็อปสุด Toyota ยังเตรียมเปิดตัวรุ่น Plug-in Hybrid พี เอช อี วี ที่ให้กำลังรวมสูงสุดถึง สามร้อยสอง แรงม้าสามารถขับด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ไกลถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ซึ่งเหมาะกับคนที่ขับในเมืองทุกวันแต่ยังต้องการพลังแรงในบางเวลา ระบบช่วงล่างของ RAV สี่ สองพันยี่สิบหก ถูกปรับปรุงใหม่หมดใช้โครงสร้าง ที เอ็น จี เอ Toyota New Global Architecture รุ่นล่าสุดที่ให้การทรงตัวดีเยี่ยมเข้าโค้งมั่นใจและลดแรงสั่นสะเทือนขณะขับบนถนนขรุขระ เสียงรบกวนในห้องโดยสารลดลงกว่าเดิมถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระบบขับเคลื่อน เอ ดับเบิลยู ดี ใหม่แบบ Dynamic Torque Vectoring ยังช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนโดยอัตโนมัติเมื่อเข้าโค้งหรือขับในทางลื่น ทำให้การขับขี่สนุกและปลอดภัยมากขึ้น ส่วนเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัยนั้นโตโยต้าจัดเต็มตามสไตล์แบรนด์ระดับโลก RAV สี่ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมชุดระบบ Toyota Safety Sense สี่จุดศูนย์ ที่รวมฟังก์ชันสุดล้ำไว้ครบครัน เช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Dynamic Radar Adaptive Cruise Control ระบบเตือนและช่วยเบรกก่อนการชน Pre-Collision System ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Tracing Assist ระบบอ่านป้ายจราจร Roadside Assist ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ Automatic High Beam กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมเซ็นเซอร์จอดอัจฉริยะ และยังมีระบบใหม่ที่ชื่อว่า Safe Exit Assist ช่วยเตือนเมื่อมีรถวิ่งเข้ามาจากด้านหลังขณะเปิดประตู เพื่อป้องกันอุบัติเหตุแบบ Dooring ที่กำลังเป็นปัญหาในเมืองใหญ่ ๆ พูดถึงเรื่องราคากันบ้างครับสำหรับตลาดประเทศไทย Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวช่วงปลายปี สองพันยี่สิบหก โดยราคาคาดการณ์อยู่ที่ประมาณ รุ่นเบนซินเริ่มต้นราว หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท รุ่นไฮบริดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท รุ่น Plug-in Hybrid พี เอช อี วี รุ่นท็อปสุดอาจแตะถึง สองล้านสามแสนห้าหมื่น บาท แน่นอนว่าราคาสูงขึ้นจากรุ่นเดิมเล็กน้อย แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนและระบบความปลอดภัยขั้นสูงถือว่าคุ้มค่ามากครับ ถ้ามองในภาพรวม Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบหก คือ SUV ที่ครบจบทุกด้านทั้งความสวยหรูสมรรถนะความปลอดภัยและเทคโนโลยีที่เหนือระดับเหมาะกับทั้งคนที่ต้องการรถครอบครัวขนาดกลางที่ขับดี หรือคนที่อยากได้รถ SUV พรีเมียมที่ดูไม่โอเวอร์เกินไป และนี่ก็คือรีวิวเต็มของ Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบหก จากช่อง F Auto Garage